นี่นะจ๊ะเราอยู่ที่จุดรถรับส่งหาดนุ้ย คือต้องต่อรถเข้าไปข้างในนะจ๊ะ ก็มีค่าบริการรับส่งแล้วก็ค่าเข้าหาด อ๋อแหลมกระทิงเคยได้ยินชื่ออยู่มีคนแนะนำ
ประมาณหก ประมาณ หกเจ็ดร้อยเมตร
แหลมกระทิงมีอะไรอ่ะ
แหลมกระทิงก็มาถ่ายรูปกัน
ก็เหมือนเหมือนกันใช่ไหมถึงแล้วนะจ๊ะแล้วก็จ่ายตังค์เอาแอลกอฮอล์มีแอลกอฮอล์บริการนะคะ ส่วนตัวหาดฉันจริงๆ ชื่อฉันเห็นไหมหาดนุ้ยก็คือเป็นของนุ้ยจริงๆ <laughs> เพราะว่าตอนนี้มีแค่เราสองคนนะ เขาบอกมี แม่นี่ก็จะมีคำว่า Nui Beach อยู่ข้างล่าง เนี่ยรังนก ถ้าเป็นตอนที่แบบก่อนโควิดอ่ะ คือมีคนมาเล่นเซิร์ฟ มีอะไรเต็มฝรั่งชาวต่างชาติต่างชาติแต่ก่อนนะเขาทำไว้รองรับชาวต่างชาติ รังนกเหี่ยว รังนกรังนกเหี่ยวไปนิดนึงนะคะช่วงนี้ใครจะมาก็ โอเคไม่เป็นไรนะอากาศดี ลมแรงมาก นี่นี่นี่รังนกนี้ยังสวยอยู่ มาถ่ายข้างบนกัน อืมนู่นนู่นนู่น ถ่ายรูปกันพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยรูป ตอนนี้เราก็จะลงไปร้านกาแฟด้านล่าง เหมือนหาดส่วนตัวเลยข้างล่างมีชาวต่างชาติอาบแดด ทางไหนเนี่ย อืมลมดีมากเลย ลมเย็นดีมาก เฮ้ย เปียก เราไม่สามารถประมาทได้เลย กะว่าไม่โดนแน่นอนมาจากไหนไม่รู้เปียกเลย นะคะ ทำไมพันนี้หน้าตาดุแต่อัธยาศัยดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปเดียวกันก่อนลูกมา
รูปเดียวค่ะรถที่มารับเรา บาย
ใครเนี่ย
บาย มานี่ บอย แกสนใจฉันหน่อยหันตัวได้ฉันอย่างนี้เลยบาย เมื่อกี้เนี่ยพอบอกให้มันกระโดดขึ้นรถมันก็กระโดดขึ้นมาเลยนะ น้องบาย ไม่ไม่สนใจกูเลย นี่คือที่มาของคำว่าหมาเมิน บอย บอยจะคู่อริเว้ยจากหมู่บ้านโน้น บอยกลับมาบอย
A few moments later.
หมดเวลาอีกหนึ่งวันตอนนี้ก็จะทุ่มหนึ่งแล้วกลับมาพักผ่อนก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวคืนนี้จะจะไปไลฟ์สดที่ด้านล่างโรงแรมกันบรรยากาศดีๆชิลๆเพราะว่ากลับมาเร็วเนอะแล้วพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกลับกันแล้ว ติดตามกันนะจ๊ะ vlog จ้า